สำหรับการฟื้นฟูพื้นที่ในจังหวัดเชียงราย ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 4 เขต 8 เขต 9 เขต 10 เขต 11 และเขต 15 ได้ดำเนินการสนับสนุนการปฏิบัติงานเคลียร์พื้นที่บริเวณเกิดดินโคลนในพื้นที่เขตเทศบาลและนอกเขตเทศบาล โดยที่ประชุมศปช.ได้รับการรายงานจากทางด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยว่าได้มีการดำเนินการแล้ว 100% และในส่วนของพื้นที่อำเภอแม่สายอยู่ในการดำเนินการ 99.76% ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบและเก็บตกบริเวณพื้นที่บริเวณโดยรอบนะคะ โดยได้มีการประสานไปยังศูนย์ปฏิบัติการศปช.ส่วนหน้า จะดำเนินการส่งมอบพื้นที่ทั้งหมดให้กับทางอำเภอเมืองเชียงรายและเทศบาลเชียงรายได้ภายในวันที่ 28 ตุลาคมนี้ เพื่อดำเนินการจัดเตรียมพื้นที่ท่องเที่ยวร้านค้าเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาวนี้นะคะ ใกล้เสร็จ 100% แล้ว
ครับ
นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วย นายจิรายุกล่าวด้วยนะคะว่ากรณีน้ำป่าไหลหลากที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ภาพรวมกลับสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ มวลน้ำทั้งหมดไหลลงสู่เขื่อนกระเสียว ช่วยเติมน้ำลงอ่างไว้ใช้ประโยชน์ในช่วงหน้าแล้ง ไม่มีผลกระทบต่อพื้นที่ท้ายน้ำนะคะสำหรับอุทัยธานี ในขณะที่ภาคใต้ตอนล่างซึ่งยังมีแนวโน้มฝนตกหนักต่อเนื่อง ได้พร่องน้ำในเขื่อนบางลาง เพื่อเพิ่มพื้นที่ไว้รองรับน้ำที่จะไหลเข้ามาเพิ่มเติมในช่วง 7 วันข้างหน้า อีกประมาณ 86 ล้านลูกบาศก์เมตร รวมถึงมีการวางแผนเอาไว้รับน้ำในช่วงฤดูฝนของภาคใต้หลังจากนี้ด้วยค่ะ